ต้องร้ายนะคะ
เออ อ่ะอแมนด้าค่ะ
ได้
ค่ะ
มองกล้องรวมเนาะ feedback ละครไงบ้างคะแบบร้ายร้าย
feedback ละครดีมาก ๆ เลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อันดับแรกอยากจะบอกทุกคนว่าตัวจริงไม่ร้ายเหมือนเฟรมนะคะ แต่ตัวจริงน่ารักมากค่ะ
มี feedback จากแม่ค้าทุเรียนยัง
ยังเมื่อวันก่อนไปเดินตลาดเขายังบอกว่า อุ้ยนี่คุณเฟรมหรือเปล่าคิดในใจยังมีคุณอยู่เอ้ยยังดี
เออ
แต่
กลัวกลัวกลัวโดนเปลือกอยู่
กลัวกลัวโดนอยู่ค่ะ เพราะช่วงนี้ทุเรียนฉ่ำมาก
หน้าทุเรียน
แต่จริตจะก้านความชะม้อยชะไม้อะไรเงี้ยมันแบบดูใดๆมันยังไงบ้างคะ
มันมันคือ inner เราเรียกมาจากข้างใน เออ
มี
มันมัน
มีติด inner ออกมาบ้างไหมอแมนด้ามีบ้างไหมคะ
ไม่มีหรอกค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
เออ
ไม่มี
<laughs>
ไม่มีค่ะ
แต่เราประเมินตัวเองเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ประเมินตัวเองแล้ว
เอาจริงนะคะก็ถือว่าเป็น character เฟรมเนี่ยเป็น character ที่ยากมากๆ ตอนแรกที่ที่ได้รับเนี่ยเรารู้สึกตกใจพอสมควร
ค่ะ
เพราะว่า มันเหมือนแบบมันเป็นบทที่ที่ดีมากๆเลยค่ะ เราไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะให้โอกาสนักแสดงใหม่อย่างเรา พอเราได้เริ่มแบบ มาเรียนรู้ตัวละครเราได้เริ่มทำการบ้านเนี่ยเราก็ คือเราพยายามเป็นเฟรมให้ดีที่สุด ก็มีมีทั้งคนชมและคนติก็อยากจะบอกทุกคนว่าจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ แล้วทำให้ดีขึ้นไปยิ่งขึ้นค่ะ
อ่ะคนติเขาว่ายังไงบ้างเอ่ยที่พอจะแบบเออหนูเห็นน่ะ
อืม
เอ่อก็จะมีแบบ มันมันคือเรื่องการแสดงค่ะ คือเราเราเด็กใหม่มากๆเลยอะเราเพิ่งแบบเข้าวงการนี้ อืมมันก็จะแบบมีเรื่องตาแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อืมนิดหน่อย แต่ว่าจะพยายามเออเหรอตาดุเหรอ
เออ ตาดุ
ตาดุนะใช่ค่ะ
อย่างอย่างพี่เล็กเขาขนานนามตัวเองไปแล้วว่าเป็นแบบสามีแห่งชาติแบบ
ชาติชั่ว
ชาติทัวร์เออ
ชาชัวร์
เราจะอะไรดี
เฟรมเหรอ
เออ
เป็นอะไรดีอะ
เมียน้อย
เมียน้อย
สวยมากเออจบ
เออเมียน้อยสวยมาก
แต่ว่าก็คือหลายคนชมความสวยของอแมนด้าว่าแบบเอ้ยทำไมสวยจัง
อ่า อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ
สวยจึ้ง เลส
ในละครใช่ไหม
ตัวจริงก็
ชีวิตจริง
อ๋อตอนนี้
สวย
ด้วย
ก็สวย โอ้ยขอบคุณค่ะ
ว่าไงบ้างเออ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ พยายามทุกวันเนาะ <laughs> ดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะคะ นอนแปดชั่วโมง ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
ว้าว
นี่ไม่ได้แต่งหน้านะ
เออ
คือตื่นมาหน้าหน้าผมนี้เลย
เป็นอย่างนี้ใช
ขอ่รีมูเวอร์หน่อยค่ะ
สวยพอ เรียกว่าศัก
<laughs> อย่าสิ
ศักดิ์ศรีคุณเฟรมมันค้ำคออยู่
ใช่
เออ
เพราะว่าคุณเฟรมเขาตาเฉี่ยวมาทุกซีนเลยอะ ขนาดเราดูตัวเองในละครยังแบบโห อายไลเนอร์คือ ซึ่ง
ตอนนอนยังแน่นนะ
เออ
แน่นมาก
ผมก็คือหลอนมาก
ผมลอนมาก
เออ
เออ
ต้องดูตอนต่อๆไปนะคะว่าอายไลเนอร์จะแน่นแบบนี้ไหม
เออจริงๆแล้ว
แต่ไม่ spoil
ถือว่าดีใจไหมด้าเพราะว่าคนก็ถือว่าเหมือนแบบเราก็สอบผ่านในฐานะนักแสดงที่แบบเออคนก็มีความอินกับบทของเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าท้าทายมาก เป็นบทที่ยากมากแล้วเราทำสุดฝีมือเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่นักแสดงที่อยู่เบื้องหน้า แต่ว่าเบื้องหลังทุกคนคือทุกคนอยากจะทำให้ทุกตัวละครออกมาแล้วดูกลมกล่อมมากที่สุด
เออ
เพราะว่าทุกคนตัวละครในเนี้ยมันไม่ได้แบบมีขาวดำมันคือทุกคนเป็นเทาหมดเลย เพราะฉะนั้นก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ละครเสร็จแล้วปุ๊บ
ปึ๊บ
พี่เกตอ่ะ
เออ
ยังไงคะพี่เกณฑ์
เขาบอกว่าพี่เกตพาไปแนะนำให้รู้จัก
หัวใจมันปึ้งไหมคะ
อ๋อ
กินข้าวเลยกันเลยค่ะ
กับคุณดิว
อ่า
อธิบายแน่
เราไปกันบ่อยๆอยู่แล้ว ใช่ มันเป็น
แต่หลายคนแซวบอกว่าเป็นแบบ
เหมือนเป็นการไป
พัก
แนะนำแฟนใหม่
พบผู้ใหญ
เออ่
เอาคือด้วยภาพอะเหมือนเราเป็นแค่สองคนที่เป็นนักแสดงในวันนั้น แต่ปกติอะมันจะมีคนอื่นไปด้วยพี่อเล็กก็ไปพี่เจมส์จิก็แบบเคยไปมันจะเป็นแก๊งที่นัดกินทานข้าวกันบ่อยๆ แต่ทีนี้เนี่ยวันนั้นมันมีแค่ด้ากับพี่เกรทก็เลยเป็น
เป็นประเด็น
ภาพภาพออกมามันก็เลย feel like ไปพบผู้ใหญ่
อ่า
ค่ะ แต่จริงๆไม่ใช
หลายคนก็แบบเออจูงกันไปขออนุญาตผู้ใหญ่คบกันหรือเปล่า
่ โอ้โห
ไปนั่นเลย
เลยเหรอคะ
เออ
เพราะพี่เกตเคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบอแมนด้าตอนตอนมาลาน่ะ
นาน
อ๋อ
บอกว่าเออแบบสเปคแบบอแมนด้า
อ๋อ
เออยังไงล่ะ
เพราะเราสวยไง
เออ
เออ
มันพูดยากเนาะ
เออ
ก็ไม่หรอกก็เป็นแบบพี่พี่น้องนักแสดงร่วมช่อง
พี่ก็มีท่าทีจีบเราไหมคะหรือเขาเขินเราเสียจริตไหมเวลาเขาเจอเราอย่างเงี้ยด้า
ไม่มี
หรอ
ตั้งแต่ประกาศว่าโสดนะ เอาจริงๆประกาศว่าโสดคิดในใจว่าโอ้ยมันต้องมีเข้ามาบ้างแหละดีอง
เออ เออ
ดี เอ็ม
เออ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
<laughs>
ไม่รู้
เงียบเลยเจ้าค่ะเหรอ
เงียบเลยเจ้าค่ะ
เออ
ไม่มีจริงๆ
เขากลัวหรือเปล่าหรือเขาอาจจะคิดว่าด้าอาจจะมีคนคุยคนจีบเยอะอะไรอย่างงี้ไหม เป็นไปได้
ไม่รู้เป็นไปได้หรออืมไม่มีนะคะ
เออ
และและและไอจีที่แบบเลสเดอะไรเดอร์อะไรเงี้ยเขามี
เออ
ดี เอ็ม ไปหาเราบ้างไหม
อืม
เกตไรเดอร์สิเกตไรเดอร์
เออ
ไม่นะเขาไม่ ดี เอ็ม หรอกเขาคุยไลน์คุยอะไรแล้วเขาโทรคุย
หรอ
เออ
<laughs> รู้ดิ
เอออย่างก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวว่าพี่เกเขา ดี เอ็ม ไปหาเรา
เออ
คือมันเป็น feel แบบพี่น้องอะ
เออ
แบบเจอตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ว่าแบบ
แต่ยอมรับว่าเขา
ไม่
ดี เอ็ม จริงๆใช่ไหม
feel แบบ ดี เอ็ม แล้วก็โพสต์ story คือมันเป็นปกติอยู่แล้ว เวลาไปเจอกันตามงานแล้วก็มีโพสต์สตอลง story
เตาะไหมเขาเตาะไหมเขาเตาะเราไหม
สไปร้านทองนะ
ไม่ต่อสะพายร้านทองหรอ
เออ
เออ
ช่วงนี้ทองขึ้นซะด้วย
เออสนใจไหมคะ
ผู้ชายรักแมว
ขอคิดดูก่อน
อย่างส่วนตัวได้เองได้คิดว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมถ้าเขาแบบลุกเกมหลักว่าแบบจีบอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเขามาถามต่อถ้าถาม
ถามเขาสิ
อ่ะถ้าเขาถ้าเขาจีบล่ะเราโอเคไหม
เออ
ขอคิดดูก่อนนะคะพี่เกรท แต่
เออ
เนี่ยเดี๋ยวสัมเขาเลย
เออ
ไม่หรือเราเราเขาเรียกเรามาตรฐานสูงหรือเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่น้องพี่น้อง
เรามาตรฐานสูงเหรอมาตรฐานสูงหรือกำแพงสูงด้าตอนนี้
อะไร ไม่สูงไม่สูงแต่คือ
เออ
คือเปิดโอกาสค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไร ไม่ได้ปิดกำแพงอะไรเข้ามาได้ แต่ว่าณตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะ
อ่า
รอบข้างเราดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนร่วมงาน แล้วก็แบบทุกคนที่อยู่รอบตัวเราคือดีมาก เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรให้เติมเต็ม เออ
เรียก
อ๋อ
ณตอนนี้นะ
ว่าเรือผีไหมคะหรือว่าเป็นคู่
อะไรนะคะ
คู่จิ้นหรือว่าเรือผี
เออ
เรือผีแปลว่าอะไรอะ
เรือผีแปลว่าแบบ
เรือผีแบบ
แบบจอ
ไม่น่าจะคู่กันได้
เออ
จี้อ่ะ
แต่ก็
เกินเกิน
เออ
เออ
ความคาดคิดน่ะคน
แต่ก็จิ้นกันเรือ
เออเรือที่ไม่ควรจิ้นน่ะอะไรประมาณนั้นน่ะ
แบบผีผลักแล้วก็จุ๊บแจ๊บอะไรเงี้ย
อ๋อผีอ๋อผี
เออ
เออ feel
ผาก
มีจุ๊บแจ๊บด้วยนั่นแน่เห็นไหมล่ะ
นั้นน่ะ แซ่บ
แต่ว่า
มีโอกาสไหมมีโอกาสเพราะว่าวันเนี้ยแบบหลายคนก็จะถ่ายภาพแบบเอ่ออยู่อยู่เฟรม
เออ
อ่าแฟนคลับก็เชียร์
เดียวกันแฟนคลับก็เชียร์ เราว่าไงบ้างนะ
ยังมีคนเชียร์อแมนด้ากับเชอรี่เข็มอัปสรเลย
อ๋อ
อ๋อนั่นน่ะเขาเรียกว่าเรือผี
เอานั่นเลยผีละพี่เชอรี่น่ารัก
เออ
อ่าแต่ว่าก็คือตอนนี้โสดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ
ไม่เหงา
ไม่เหงา
จีบได้
จีบได้
แล้วถ้าพี่เกรทเขามาสัมภาษณ์ต่อแล้วเขาบอกว่าโอเคครับผมอยากจีบอแมนด้า
ได้
โอ้ถามเขาไปถามเขาก่อน
สมมุติไงสมมติแต่ถ้าเขาตอบปุ๊บเอ้ย
<laughs> สมมุติเก่งมาก
เออ
ไปถามเขาก่อน แล้วค่อยว่า
สเปคเราได้
เออ
กัน
ไหมพี่เกดอะ
ทำดำแดด
<laughs>
ดำแดดก็บอกมา
ใครพูดเมื่อกี้
พี่แจ๊ค
เข้มเข้มบอกมา
รู้สึกว่าพอพอเริ่มโตขึ้นสเปคมันเริ่มแบบมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาแล้วว่า มันอยู่ที่นิสัยใจคอมากกว่าเราเหมือนหาเพื่อนร่วมชีวิตอะค่ะ อืม
เออ
เพราะว่าความสวยความหล่อเดี๋ยวแก่มามันก็หายไปหมด
เออ
เอ้ยชงเก่งจังเลยมุกเนี้ยฝั่งนี้ไม่ถามบ้างเหรอคะ <laughs> พี่เกดนิสัยดีค่ะน่ารักค่ะ
เออช่วงนี้ก็ทองแพงซะด้วยแหละ
เออ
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 ทองแพงซะด้วย
เออ
เออ